มาพี่น้อง ทุเรียน บอกลุงตายสมหนาแดกไม่ได้ มันถามว่า กินข้าวหยัง เลยว่ากินหยังก็ได้ แต่แต่มึง มันว่าบ่แต่แต่มึงกูเลยจัดทุเรียนซะ แล้วมันกับนอกเกียรติเรื่องของคนสมหนาเนี่ย กินหยังกันอยากมึงสมหนาเออแล้วว่าใกล้มาตะกล้อง กรอบนอกนุ่มนะ ไงบ้าง เนี่ย พูดยังไง เปรียบยักเอาไปแล้วกัน หมดเลย อืมหืม ดีบ่บ่ไหวแล้ว อิ่มเหรอ อ่ะ เนี่ย มือผมเป็นคนมือใหญ่เลยแต่เบิ่งมันเนี่ย จ้ะอืม โอ้ยกินหมดได้ก่อนดีป่ะ โอ้ยเนี่ย มาจุกจุก <laughs> แซ่บ อ่ะ อืม อืม มันกรอบ อืม นะ ข้างหลังกับกินเนื้อ นะอีกจักอันหนึ่งก่อน อืม คือจะกินเขาไปได้ละ เนี่ย เนี่ยเบิ่งอ่า ยัด มันบ่แซ่บหม่องใดวะบ่เข้าใจบอกลุงตาก็บ่อยากกินหรอก แซ่บเนาะ
เขาฮ้องว่าคนเสียชาติเกิด
อื้อ
บ่กิน
กินแล้วทอดไข่ก่อนเนี่ย เนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แล้วพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็มากินแบบยั่วๆครับ ให้เบิ่ง บักลุงตายมืออื่นพูนละค่อยสิขึ้นไปงอมันน้ำนอนกันละ พร้อมในคลิปหน้าครับมือแซ่บหลายครับเจอกันครับสวัสดีครับ